ออเจ้าใส่เลยแต่ว่ามันได้หลายเด้เจ้า
พักเที่ยงแล้วมาทานเฝอลาวหลังร้านดีกว่า เขาทำไว้รอแล้วนะคะ
สี่ห่อ
มาดูกันเลยจ้าว่าเขาปรุงกันยังไง
สี่ห่อแล้วเอาไปสองถ้าเจ้าคิดว่าเจ้าจะกินหลายเจ้าใส่เลยขอบ่แพง
เอาพูละหอ
อืม
ขอบ่แพง
อะไรต่อจ้า
แกงเส้นค่ะ
อันนี้ต้มเส้น
ใช่
เฟอเฟอจะว่าต้มจืด
เฟอเฟอเฟอ
เฟอ
เฟ
ลาว
เด้อ
อเหรอเขาเรียกว่าเฟอ
ใช่ เฟอ
เฟอลาว
เฟอลาว
อ้าวแล้วก็
หั่น
นี่บักเล่นน้ำเนี่ย
มะเขือเขือ
หั่นมะเขือเทศเขาหั่นยังไงอะ
ทอดเมื่อวานนี่นะหั่นบาง มามาคอยหั่นให้ไหม
เออ
เฝอลาวแต่ว่าเราทำเป็นเหมือนเฝอลาว แต่เราใส่เป็นเส้นวุ้นเส้นค่ะ
ถ้าเฝอลาวก็ใส่อะไร
มันจะเป็นหมี่ขาวเส้นเล็กนะ
อ๋อ
จ้าแล้วก็จะมี
มันก็เหมือนต้มเส้นนั่นแหละ
ขึ้นช่ายแมนค่ะ แล้วก็มะเขือเทศ
ที่ไปฝาก
อืมมะเขือเทศ
จ้า
อ๋อทำเป็นชุดใครชุดมัน
แล้วก็ดูตอน
ใช่ค่
เวียดนามเลยแล้วก็
แล้วก็ตัก
ะ
ดูตอนญี่ปุ่น
ใส่ อันนี้ปรุงรสเรียบร้อยแล้ว
โดย ปรุงรสเรียบร้อย
อาหารเวียดนาม
มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ
นามเข้มก็เปลี่ยนอาหารเวียีดนาม
ปรุงรสก็จะม รสดี
บ้านคอยน่ะเขากินแต่แบบที่เขาไม่กินเขาแรง
ผงชูรสนิดนึงเกลือแล้วก็ซีอิ๊วขาว
เข้มที่กินแล้วก็เรียกแล้วก็สีตัวสีล่ำ
แค่นั้น
ใช่ค่ะ แค่นั้น
โอเคค่ะ
อร่อยสั่งโทรมานี่ศูนย์สร้างไปส่งของเขาอยู่ใส่จะตั้งกับอะไร
เราใส่พริกไทยนิดนึงค่ะ สาธุ
ผู้ตายกู
ใส่อันนี้นิดนึงนะคะ
ข้อยบอกแล้ว
อะไรเอ่ย
เรามักบ่
ซีอิ๊วดำบางบ่มักไข่ใส่ไปแล้วค่ะ
ก็ว่าบ่เป็นหยัง
แต่ก็ใส่นิดนึงได้ค่ะ
มื้อวานนี้ตอน
น้ำปลา
น้ำปลานิดนึง
จัดของข้อยถามว่าบ่ถอดหน้า
ก็น้ำตาล
แล้วก็
มันออกบ่กกสิบ่แตกบ่
ไหมคะ
แล้วก็พริกด้วย
บ่เพิ่นก็มัดอันนี้ใส่แล้ว
น้ำตาลแล้วก็พริก
ใคร
ก็เป็นโต
ด้วย
ตอบเจ้า ไอ้เคยเจ้าบ่
บ่ได้
พี่สาบ่พี่สาตอบอันนี้นะ
เฮ็ดบ่ได้ มันใช้มันบ่สามารถ
เพราะว่าเพิ่นเอาออกมาเป็นโต
มันบ่สามารถเรียงจั่งซั้นไปได้
นะคะ
รักผู้ใดจัดของ
แล้วสีสันก็จะดับขึ้นมานะคะ
คันเก่งน้อยเราบ่พลาดนะ
เล่านั่นล่ะ
มันแหละจ้ะมันถามว่าเป็นคนจัด.